เติมจับถัง
เปิดว่าวเลยจ้ะ
สวัสดีครับบ่าวมงคลมักรถครับ
เปิดว่าวน้ำน่ะ แล้ว
โอ้
แล้ว
อยู่บุงค้าครับ ลมแรงมาก พามาดูครับโคมัสุ ดี ซี สองร้อยรุ่นแปดครับ รถอยู่ที่บ้านนาจารนะ อำเภอบุงค้าครับ มาตีป่าครับอยู่ข้างโรงพยาบาล เสร็จแล้วครับ น่าจะย้ายเข้าไปที่บ้านนาจารครับ น่าจะไปขุดดินต่อ ผ่านมาเจอพอดีครับ ตอนนี้พี่เขากำลังเติมน้ำมันครับ
โอ้ยไหน ไปน้ำเลย
อ๋อเติมหมดเลยป่ะ
ครับเติมหมดเลยครับ
โอ้ ไปโรงงานต่อเนาะ
ครับไปหน้าจาน
นาจารเนาะ ถังสิบแปดลิตร ดูครับพี่เขาเติมน้ำมัน <laughs> เอาแบบง่ายๆเลยครับ ก็ต้องใส่สายยางเลยเนาะแบบนี้เนาะ
ครับไม่ได้ใส่
เติมแบบง่ายๆเลยครับ คว่ำถังใส่เลย รถอยู่บ้านนาจารย์เนาะ
ครับ
รถผู้ใด
รถจานประพันธ์
จานประพันธ์เนาะ
ครับ
โอ้ ทีมงานจานประพันธ์ครับบ้านนาจารย์ บุงค้า เติมน้ำมันเสร็จเก่าขึ้นเทรลเลอร์เลยบ่
ครับ
โอ้ เดี๋ยวมารอดูครับขึ้นเทรลเลอร์ครับ ดี ซี สองร้อยรุ่นแปด ระหว่างรอพี่เขาเติมน้ำมันอยู่ก็มาดู ดูรถกันหน่อยครับชมรถหน่อย โอ้บัตรท้ายครับ ไปขูดอะไรมาเนาะนี่เนาะ บันท้าย ใจมากครับ เติมน้ำมันครับใช้พี่ล็อกกี้ครับเทเลอร์ คันใหญ่ครับคันใหญ่ เติมน้ำมันครับ หลังจากทำงานเสร็จตีป่านะครับนี่อยู่ข้างโรงพยาบาลบุ่งคล้า เติมน้ำมันเสร็จก็จะย้ายเข้าไปที่บ้านนาจารย์ครับ ไปลอกนา ทีมงานอาจารย์ประพันธ์นะครับ ผ่านมาเจอพอดีครับ เหลือกี่ถังอ่ะ เหลืออีกถังหนึ่งครับ ถังละประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ลิตรครับ สิบถังได้ อ่ะถังสุดท้าย เทรลเลอร์ก็เก่านะครับนี่ <laughs> มีแต่โครงเหล็ก โอ้บุงกี พังหมดแล้วครับ เป็นรูแล้วทะลุแล้วครับ ทางสุดท้ายครับหมดแล้ว อ่ะเสร็จแล้วครับคนขับเข้าไปในรถแล้ว ย้ายขึ้นเทรลเลอร์ครับ มาดูรถโซนบุงค้าครับ บุงค้าจังหวัดบึงกาฬครับนี่ เมืองแห่งภูเขาครับ บุงค้า อ่ะ มาดูกันครับ มาดูการขึ้นเทรลเลอร์ครับ ของทีมงานอาจารย์ประพันธ์ นะครับ กับเจ้าโคมัสุครับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดครับ ย้ายขึ้นเทรลเลอร์ครับ คืนนี้เลยบ่ คืนนี้เลยบ่ ยายเขาหน้าจานบ่โอ้ครับ
ไปถ่ายที่บ้านเลย โอ้ถังน้ำมันนะ
เต็ม เต็มหัวเก่งเลย <laughs> นี่ถังน้ำมัน ไปสตาร์ท ไปลองหน้าบ่ อ๋อครับผม
ไอ้ยังเนี่ยครับ
ถ่ายลง YouTube <laughs> รถป๋าเองบ่
พอรถอาจารย์
รถอาจารย์เพิ่นอ๋อ ครับอาจารย์ประพันธ์เนาะ เป็นลูกน้องครับ